ระบบ Auto Pilot คืออะไรนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า Auto Pilot เนี่ยไม่ได้เป็น EA แนวเทรดอัตโนมัติที่แบบว่าลงโปรแกรมเสร็จแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลย ให้โปรแกรมทำงานให้หมดเลย ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ Auto Pilot เนี่ยเป็น EA แนว Manage Port นะครับเขาจะคอยช่วยบริหารพอร์ตขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะว่าตอนนั้นเป็นยังไงครับ ยกตัวอย่างเช่น ระบบ Auto Pilot เนี่ยจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดออเดอร์แรกนะครับอ่ะดูตรงนี้นะ เราเปิดออเดอร์แรกเนี่ยจะเท่ากับการสตาร์ทการทำงานนะครับ สมมุติเรากด buy ทองเข้าไป 0.01 นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ตัวโปรแกรมเนี่ยจะใส่ SL ให้ จะใส่ TP ให้ ถ้าออเดอร์ที่เราเข้าเนี่ยถูกทางนะครับ ระบบจะเก็บกำไรให้ แต่ถ้าเกิดว่าผิดทาง ระบบจะทำ2ข้อนะครับ 1 ก็คือระบบจะหยุดขาดทุนให้ ปกติก็จะเรียกว่า SL นั่นแหละนะครับไอ้คำว่าหยุดขาดทุนเนี่ยก็จะเรียก SL ทำไมผมถึงไม่เรียกว่า SL นะครับ เพราะว่าระบบนี้ไม่ได้หยุดขาดทุนด้วยการ cut ทิ้งนะครับเขาหยุดขาดทุนด้วยการ hedge ไว้นะครับ ข้อที่2นะครับ ถ้าเราผิดทางนะ ระบบจะเทรดแก้ไอ้ส่วนที่ติดลบเนี่ยให้กลับมากำไรให้เราได้นะครับ ไม่ว่าเราจะติดลบไปเท่าไหร่เขาก็จะแก้กลับมาให้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเทรดติดลบไป 3 เหรียญไม้แรกนะครับ เราโดน SL ไป 3 เหรียญ ไม้ที่2นะครับเขาก็จะเปิดสู้ให้กับเรานะครับ ก็อาจจะออกหลอตเท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มหลอตอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาก็จะทำกำไรได้ส่วนหนึ่งนะครับเขาก็จะเอาไปคืนทุนของเก่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกำไรของใหม่นะครับ โดยสรุปนะครับ ถ้าเกิดถูกทางจะเก็บให้เลย ถ้าผิดทางเขาก็จะหยุดขาดทุนแล้วก็จะแก้ให้แค่นี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะ เหมาะกับคนที่ หนึ่งไม่ค่อยชอบตั้ง SL แล้วก็ไม่รู้จุดเก็บกำไรนะครับ ตัวระบบก็จะทำ2เรื่องนี้ให้ แล้วก็บางคนเนี่ยเวลาเทรดแพ้ก็จะไม่รู้ว่าตัวเองจะแก้พอร์ตยังไงนะครับ ระบบ Auto Pilot ก็จะทำสิ่งนี้ให้นะครับ เมื่อได้กำไรในรอบนั้นนะครับ จะถือเป็นการสิ้นสุดการทำงานของระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำไรน้อยๆ หรือจะเป็นกำไรมากๆเนี่ย ระบบก็จะเฮดกำไรเก็บไว้ให้นะครับ แล้วเราก็จะขึ้นรอบต่อไปด้วยการเปิดออเดอร์ใหม่ได้เลยถ้าเราเก็บกำไรแล้วนะ เราก็ขึ้นรอบใหม่ด้วยการเปิดออเดอร์นะครับ ก็จะเป็นการสตาร์ทรอบใหม่นะครับ สรุป Auto Pilot ก็จะค่อยๆ วนๆ แบบนี้แหละ เริ่มต้นก็คือเปิดออเดอร์ เก็บกำไรก็คือถือว่าสิ้นสุด แล้วก็เริ่มต้นด้วยการเปิดออเดอร์ใหม่ วนๆ ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ สรุปเราก็แค่เปิดออเดอร์ buy หรือ sell อะไรก็ได้นะครับ ระบบนี้ใช้หลักการอะไรในการเทรดแก้ให้กับเราอ่ะสงสัยกันไหมครับ ปกติแล้วถ้าชนะเลยมันก็จบถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าแพ้แล้วต้องแก้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการอะไรในการแก้ให้กับเรานะครับ ระบบนี้ออกแบบมาให้เทรดตามเทรนด์เท่านั้นนะครับ และป้องกันความเสี่ยงด้วยการมี SL ทุกออเดอร์จึงไม่กลัวโดนลากจนพอร์ตแตก เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะเข้าออเดอร์ระบบก็จะตั้ง SL ให้ แต่ถ้าเกิดว่าระบบจะต้องเข้าโหมดแก้เนี่ย และระบบมี SL ให้ไหมมีครับ มี SL ให้เราทุกออเดอร์เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เคยเห็นกราฟแรงๆ และแบบเคยโดนลากมาก่อนเนี่ยระบบนี้ไม่ต้องกลัวโดนลากนะ ยิ่งแรงยิ่งดี ยิ่ง เลือกทางระบบเรายิ่งชนะนะครับ เพราะระบบเราเป็นระบบเทรดตามเทรนด์นะครับ ข้อเสียนะครับของการมี SL เนี่ยก็คือการโดนกิน SL ไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะติดลบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับข้อที่3นะครับระบบ Auto Pilot เหมาะกับใครนะครับจริงๆเหมาะกับทุกคนที่ยังเทรดไม่เป็นระบบนะครับคนที่เทรดมาแล้วสักประมาณ 6 เดือนขึ้นไป อันนี้ผมว่าน่าจะเริ่มใช้ได้แล้วนะคือน่าจะใช้ Auto Pilot ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะจำกัดความสักเล็กน้อยนะครับใครที่เหมาะกับ Auto Pilot หรือคิดว่าใช้แล้วน่าจะใช้แล้วได้ดีนะครับยกตัวอย่างเช่นเราดูข่าวเป็นดูแท่งเทียนดูแรงเป็นนะครับว่าแรงของแท่งเทียนเป็นยังไงนะครับดู sideway เป็นดูเทรนเป็นรู้ว่าตลาด ช่วงไหนเนี่ย โซนนี้อเมริกาเปิดนะช่วงเช้าเอเชียเปิดนะสายๆออสเตรเลียเปิดบ่ายยุโรปเปิดตอนเย็นอเมริกาเปิดอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าช่วงไหนควรเทรดช่วงไหนไม่ควรเทรดนะครับ แล้วก็ควรที่จะมี mindset ของการลงทุนด้วยนะครับแบบ ใครๆก็เข้ามาก็อยากได้กำไรเยอะๆเนาะแต่ผมแนะนำว่าคนที่มี mindset การลงทุนน่ะเวลาเขาอยากได้กำไรเยอะๆเขาจะคำนึง2อย่างนะครับทั้งกำไรแล้วก็ความเสี่ยงจะคุมความเสี่ยงยังไงโดยที่กำไรก็ยังสามารถรักษากำไรไว้ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอาจจะยังใหม่ๆอยู่เราจะโฟกัสแต่กำไรอย่างเดียวเลยเราไม่ได้สนอะไรเลยจนกระทั่งทำให้ตัวเองพอร์ตแตกอย่างนี้ก็ไม่เหมาะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าให้ผมแนะนำนะครับมือใหม่มากเกินไปเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำให้ไปฝึกก่อนนะครับ แทนที่เราจะได้กำไรนะครับแบบแทนที่จะใช้ระบบเราได้กำไรนะก็จะกลายเป็นทำตัวเองขาดทุนไปนะครับถ้ามือใหม่มากๆผมมีทีมเทรดที่คอย run ระบบนี้ให้เราแบบ Copy Trade นะครับผมทำคลิปอธิบายไว้แล้วไว้ในคลิปที่ชื่อว่า Auto Pilot Copy Trade นะครับก็ลองไปดูคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่มากๆนะครับข้อที่4นะครับทำไมระบบถึงแก้ส่วนที่เสียกลับคืนมาให้เราได้ทำไมถึงแก้ได้นะครับเพราะว่าระบบจะคำนวณหลอตไว้เผื่อกันพลาดไว้ได้18ครั้งนะครับคอนเซปต์คล้ายๆกับการที่เรามีกระสุนไว้ยิงประมาณ18นัดถ้าเรายิงไม่โดน1นัดเรายังเหลืออีก17นัดไว้ยิงใช่ไหมครับก็ยังเหลือกระสุนไว้ยิงอีกหลายนัดเลยเช่นถ้าเราพลาดไป5นัดยิงไม่โดน1 2 3 4 5ก็จะคล้ายๆกับการที่เราสะสม SL ไป5ครั้งยิงไม่โดนก็เสียครั้งหนึ่งยิงไม่โดนครั้งที่2ก็ SL ครั้งที่2 3 4ไปอย่างนี้นะครับถ้าเรายิงไม่โดน5นัดก็คือเราโดน SL 5ครั้งก็จะประมาณนี้นะครับสมมุติเราติดลบไป50เหรียญอันนี้คือเรายิงไป5ครั้งนะเราติดลบไป50เหรียญนัดที่6เนี่ยเรายิงโดนขึ้นมาสมมุติเราออกออเดอร์ปุ๊บแล้วถูกทาง เราได้กำไรรอบนั้นมา70เหรียญที่ติดลบไปก็จะได้กลับคืนมาทั้งหมดนะครับแล้วก็เหลือกำไรอีก20เหรียญนะครับสรุปคือต่อให้เรายิงพลาดหลายนัดแต่ยิงโดนนัดเดียวก็จะเท่ากับชนะทั้งหมดเลยทุกครั้งที่ชนะกระสุนเราก็จะกลับมาเต็มเสมอนะครับสมมติเรายิงไป5นัดและเรายิงนัดที่6โดนเฮ้ยเราจะเหลือ12นัดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเราก็กลับมาเต็ม18นัดเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือผม MM ไว้ให้ สำรองกระสุนไว้ให้ประมาณ18นัดนะครับ คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เรามีกระสุนสำรองไว้เยอะๆเนี่ยก็ทำให้เรามีโอกาสชนะสูงมากนะครับ เพราะว่าขอยิงโดนแค่นัดเดียวเองจะยิงแพ้ยิงไม่โดน 10 กว่านัดอะไรเงี้ยยิงไม่โดน 15 นัด นัดที่ 16 ยิงโดนก็จะกลับมาชนะทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเรายิงมั่วไม่เล็งนะครับแล้วก็ไม่ประหยัดกระสุนเนี่ยปล่อยระบบยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสมมุติว่าระบบเนี่ยเป็นระบบที่ เทรดตามเทรนแต่ช่วงนั้นเป็น sideway นะครับเทรดตามเทรนเนี่ยระบบที่เทรดตามเทรนก็จะแพ้ช่วง sideway คือโดนกิน SL บ่อยๆ เพราะนั้นถ้าเราปล่อยให้ระบบยิงไปเรื่อยๆในช่วง sideway เนี่ยก็จะทำให้เปลืองกระสุนนะครับเราควรที่จะประหยัดกระสุนไว้นะครับถ้าเรายิงจนหมดไม่โดนสักนัดจะเท่ากับเราขาดทุนจริงๆ อันนี้คือขาดทุนจริงๆเลย ขาดทุนมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสูตร MM ที่แต่ละคนนำไปใช้นะครับผมได้ทำคลิปตัวเต็มอธิบายเกี่ยวกับการควบคุมความเสี่ยงของระบบไว้ให้แล้วนะครับลองดูในโน้ตนะครับชื่อคลิปว่าทำไม Auto Pilot ถึงไม่ทำให้เราพอร์ตแตกนะครับลองดูคลิปนี้ก็จะเข้าใจสูตรต่างๆนะครับข้อที่5นะครับก็สรุปทั้งหมดเนี่ยเมื่อเราเริ่มสตาร์ทด้วยการเปิดออเดอร์แรกนะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ TP ก็ไม่ต้องตั้ง SL ไม่ต้องตั้งเพราะว่าตัวระบบจะตั้ง SL ให้แล้วถึงจุดเก็บกำไรเนี่ยเดี๋ยวระบบเขาก็จะเก็บกำไรให้กับเราเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างของการเริ่มการทำงานของระบบนะครับ โอเคอันนี้คือตัวอย่างการเข้าออเดอร์นะครับสมมุติว่าเราเข้าออเดอร์ทองไปกด buy ไป 0.03 นะครับจริงๆพอร์ตหมื่นเนี่ยผมแนะนำให้ออกหลอต 0.01 นะครับอันนี้คือสูตรที่ใช้ได้ 18 กระสุนนะครับมีกระสุน 18 นัดถ้าใช้ 0.01 นะสำหรับพอร์ตหมื่นนะครับก็ใช้ 0.01 จะยิงได้ 18 นัดนะครับแต่ถ้าใช้ 0.03 จะยิงได้ 14 นัดอันนี้สำหรับคนที่มีความแม่นยำในการใช้งานเป็นแล้วคล่องแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้เบอร์นี้กันกำไรจะเยอะขึ้นแต่ว่ากระสุนจะน้อยลงความเสี่ยงก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองไป manage เอาเองดูนะว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับว่าสมมุติว่าเรากด buy 0.03 จะเห็นว่าก็ปล่อยให้กราฟมันวิ่งไปนะครับตัวออเดอร์เนี่ยก็จะมีโผล่ขึ้นมาแบบนี้3ออเดอร์1 2 3นะครับเป็น pending นะครับ ออเดอร์ buy เนี่ยเราเปิดเป็น buy ใช่ไหมก็เขา SL ด้วยการ เปิด ฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้เรียกว่า SL แบบ ไม้ hedge นะครับแล้วก็ออเดอร์นี้นะครับจะเป็น step ต่อไปนะครับจะเห็นว่าเป็น sell stop 0.03 เหมือนกันนั่นแปลว่าถ้าเราออกหลอต buy 0.03 แล้วไปถูกทาง 300 จุดนะครับ339 ก็จะบวกประมาณ 9 เหรียญนะครับแล้วก็จะ hedge กำไรไว้แบบนี้นะครับก็จะเปิด sell สวนไว้นั่นแปลว่าเวลาเขาล็อกกำไรไว้แล้วเนี่ยกำไรก็จะไม่ไปไหนเลยกำไรก็จะคงที่นะครับรอให้เรามาปิดนะครับทำไมถึงไม่ให้ระบบปิดให้เราเลยเราจะได้เข้าไปเทรดออเดอร์ใหม่ได้เลยเหตุผลเป็นเพราะว่าเมื่อเวลาเรา run ออเดอร์ไปหลายๆ step แล้วออเดอร์มันจะเต็มหน้าจอเราเลยนะครับเวลาที่ ปิดออเดอร์หลายๆออเดอร์พร้อมกันนะครับมันจะปิดไม่ทันอาจจะทำให้กำไรเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนนะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย hedge กำไรไว้มันก็คือแค่การเปิดออเดอร์เดียวก็จะมี เหมือนกับล็อกกำไรได้เร็วกว่านะครับปิด 10 ออเดอร์กับเปิด 1 ออเดอร์เปิด 1 ออเดอร์เนี่ยทำได้เร็วกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการล็อกกำไรที่ง่ายกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไม้แรกไปแล้วแพ้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูรูปที่2นะครับ รูปนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่แพ้นะครับสมมุติเปิดออเดอร์แรกไปแล้วก็แพ้นะครับเปิดตรงนี้ hedge ไว้นะครับเขาก็จะล็อกขาดทุนไว้ประมาณ 5 เหรียญนะครับ อันนี้คือเขาน่าจะ SL ประมาณ 500 จุดนะแล้วแต่ระบบจะหาได้นะครับ ทีนี้พอเวลาที่ระบบ run ไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เราสังเกตได้เราจะเห็นว่า pending จะมีอยู่ 3 อันเสมอนะครับ จะมี 3 อันแบบนี้นะครับ อันนี้คือระบบเทรดปกติเลยนะครับ ก็จะ run ไปแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดระบบเห็นว่าถึงจุดเก็บกำไรแล้วเขาก็จะล็อกกำไรไว้ให้เราแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างหน้าตาที่เขาล็อกกำไรไว้ให้นะครับ ก็จะเห็นว่ามี buy กับ sell เนี่ยล็อตเท่ากันนะครับ แล้วก็ล็อกกำไรไว้ให้ จริง ๆ แล้วเขาเก็บกำไร ตั้งแต่ 25 เหรียญมาแล้ว <laughs> จริง ๆ มันต้องกำไร 25 เหรียญแหละ แต่ว่าเปิดล็อกไว้นะครับ ไม่ว่ากราฟวิ่งไปไหนก็จะกำไร 25 เหรียญเสมอนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเราใช้ระบบไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับทั้งสักประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าๆอะไรเงี้ย อันนี้คือหน้าตาของคนที่เอาระบบไปใช้แล้วประมาณสักเดือนกว่าๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างคนนี้นะครับก็เป็น user ท่านหนึ่งในกลุ่มของเรานะครับ เติมตังไปประมาณล้านกว่านะครับ แล้วก็ได้กำไรมาประมาณล้านหนึ่งแล้วนะครับ ก็กำไรประมาณสัก 60%ภายในระยะเวลาประมาณสัก 2 เดือนนะครับ ซึ่งแล้วก็อันนี้นะครับคุณพี่ท่านนี้นะครับ เติมตังไปประมาณ 20,000 เส้นนะครับ ได้กำไรมา 5,000 เนาะ ก็กำไรประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ 25%อันนี้ใช้เวลาประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ คือระบบเราอ่ะ ผมมาออกแบบมาให้กำไรที่คาดหวังอยู่ประมาณสัก 5-8%ไม่ได้คาดหวังกำไรอะไรเยอะแยะ แต่ว่าก็จะเห็นว่า คนที่เอาไปใช้เนี่ยกำไรก็จะหลากหลาย บางคนก็ได้เป็น 100% บางคนก็ได้เยอะ บางคนก็ได้น้อย 5% 10% แต่ผมไม่อยากให้ทุกคนมองไปที่กำไรเยอะๆ แล้วทำยังไงเราจะได้กำไรเยอะๆ ผมอยากให้เราโฟกัสไปที่ความปลอดภัย ถ้าเกิดว่าเรารักษาความปลอดภัยของเราไว้ได้กำไรช่วงที่เยอะมันจะมาหาเราเองกำไรช่วงที่น้อยก็จะเวียนสลับกันนะครับ เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวน้อยก็จะเฉลี่ยสลับกัน เพราะฉะนั้นรักษาพอร์ตไว้ให้ดี คุม MM แบบที่ผมบอกไว้ให้ดีนะครับ อย่าใจร้อนใจเย็นๆนะครับ คุม step ไว้ให้ได้ เราก็จะได้กำไรแบบค่าเฉลี่ยนะครับ บางวันน้อย บางวันเยอะ บางวันน้อย บางวันเยอะสลับกันไปแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่คุมนะครับ ก็จะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าเราไม่คุม step ดีๆนะครับ หรือเรา over lot over trade เนี่ยจะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับ เติมตังไป10,000นะครับนี่คนนี้ขาดทุน 9,900 เลย <laughs> นะครับ แทบจะไม่เหลือเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าคุณพี่ท่านนี้นะครับ over lot ยังไงนะครับให้ดูลักษณะอย่างนี้นะครับ พอร์ตหมื่นนะครับ ผมมีคำแนะนำว่าให้ใช้แค่ 0.01 นะครับ แต่เขาอาจจะอยากลอง 0.02 ก็ไม่ผิดนะครับ ช่วงแรกบางๆได้นะครับ แต่สังเกตว่าช่วงหลังมาเริ่มออก 0.1 แล้ว อันนี้ over แล้วนะครับ สูงสุดของพอร์ตหมื่นไม่ควรเกิน 0.03 เพราะว่า 0.03 ยังสู้ได้ 14 step อยู่ แต่ถ้าเป็นขึ้น 0.1 เมื่อไหร่จะไม่ถึงแล้วนะครับ ทีนี้คุณพี่ท่านนี้นะครับก็เห็นว่า เฮ้ยก็ไม่แพ้นี่ก็ชนะมาได้เรื่อยๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามาเพิ่มหลอตช่วงนี้นะครับอ่ะเปลี่ยนจาก 0.2 เป็น 0.1 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก 0.1 เป็น 0.5 เป็น 1 หลอตไปเลยนะครับ ก็เลยทำให้เนี่ยการแก้ของเขาเนี่ยแก้ได้ไม่สุดนะครับ ก็เลยทำให้ขาดทุนไปเยอะมากนะครับ สรุปนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับ ทำตามที่ผมบอกก่อนฝึกฝนในการใช้งานระบบก่อน อันนี้ก็จะเป็น คนที่เอา Auto Pilot ไปใช้นะครับ ก็จะได้กำไรหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะ run มาประมาณไม่ถึงเดือนนะ คุณออฟเนี่ยครับเนี่ยครับ ปิดแล้วครับ วันนี้วันแรกนะครับ วันแรกก็ได้ไปเกือบ100เซนเนาะพอเกือบ100เซนตรงนี้ก็ประมาณ 0.79%ต่อวันนะครับ ก็ถือว่าก็ไม่น้อยนะครับอย่างคุณพี่ท่านนี้นะวันนี้ TP ไป 4 รอบนะครับคุณ CK นะครับได้กำไร 7 รอบนะครับก็ในกลุ่มก็มีกำไรกันหลายแบบเนาะ3รอบ 5 รอบ 10 รอบก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ สรุปนะครับสรุปทั้งหมดก็คือ Auto Pilot เนี่ยก็คอยดูแลพอร์ตให้เรานะครับ เป็น EA สำหรับ Manage Port นะครับ ก็แค่ทำตามที่ผมบอกนะ แล้วก็กำไรที่คาดหวังเนี่ยอยู่ประมาณสัก 5 ถึง 8%คุมความเสี่ยงให้ได้ เดี๋ยวพอร์ตของเราก็จะค่อยๆ เติบโตไปเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเอาระบบนี้ไปใช้นะครับ ก็ติดต่อขอเอาระบบนี้ไปใช้กับแอดมินประจำกลุ่มประจำห้องของตัวเองได้เลยนะครับ สมัครวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็คาดหวังว่าพรุ่งนี้จะเห็นกำไรเลย